ทัวร์ลงแพทริค เอส พี ดี โพสต์ล่าสุดหลังเบสคำสิงห์เผยสาเหตุยุติความสัมพันธ์ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนเชียร์ให้พัฒนาจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงค่ะสำหรับเบสคำสิงห์แพทริค เอส พี ดี ที่มีด้อมและมีการตั้งฉายาให้ทั้งคู่ว่าแดดดี้หมามีด้วย ซึ่งก็ทำแฟนๆใจฟูพร้อมลงเรือคู่แพทริคเบสกันเพียบแต่ล่าสุดก็ต้องบอกว่าเรือล่มแล้วไปไม่ถึงคำว่าแฟนเมื่อทางด้านเบสคำสิงห์เปิดใจผ่านรายการแฉว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับแพทริค เอส พี ดี แล้ว หลังจากที่ทั้งคู่จิ้นกันได้เพียง สาม เดือน โดยสาเหตุเบสคำสิงห์ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับกับคู่จิ้นแพทริค เอส พี ดี ในครั้งนี้เพราะว่ามีคำพูดบางประโยคที่เคลียร์กันกับแพทริค เอส พี ดี แล้วรู้สึกกระทบจิตใจเสียใจผิดหวังเลยได้ unfollow ไปและล่าสุดทางด้านแพทริค เอส พี ดี ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพและคลิปของตัวเองกับเพื่อนๆและไม่ได้มีการระบุแคปชั่นแต่อย่างใดค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะทำเอาชาวเน็ตหลายคนไม่พอใจเข้าไปทัวร์ลงใส่แพทริค เอส พี ดี กันเพียบว่าจบติดตามเพราะน้องเบสตอนนี้ไม่ได้จิ้นแล้วก็ bye ค่ะขอเลิกติดตามสักแป๊บนะครับ เล่นกับความรู้สึกผู้หญิงมันไม่สนุกนะ หลอกให้คนคนนึงรู้สึกดีด้วย แล้วก็ทำร้ายความรู้สึกเขานี่หรอคะ คนถือศีลห้ายอมรับเลยผิดหวังมากๆ เสียใจมากๆ ขอเลิกติดตามตั้งแต่วันนี้ค่ะ ขออนุญาต unfollow ค่ะ ติดตามเพราะน้องเบสเลย bye bye นะคะ พ่อหนุ่มศีลห้าของป้า ส่วนชาวเน็ตอีกฝ่ายก็มองว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นเรื่องส่วนตัวโดยได้เข้ามาตอบโต้กลับคอมเมนต์ที่เข้ามาต่อว่าดังนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้แพทริกนะครับ แฟนคลับอย่างพวกพี่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ไม่โทษแพทริกเลย ยังรักและหวังดีเสมอ จะติดตามตลอดไป สู้ๆนะคะ ยัง support เหมือนเดิม ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ยังรอทั้งคู่กลับมายิ้มหัวเราะด้วยกันนะคะ รอพี่พาน้องไปเที่ยววันคริสต์มาสอยู่นะ เชื่อว่าสักวันหนึ่งแพทริกกับเบส จะวนกลับมาเจอกันอีกครั้งในเวลาที่เหมาะสมนะ